เป็นอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นแบบนี้ปะ มันเป็นแบบนี้ติดต่อกันมาหลายสัปดาห์แล้วเนี่ย มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร คือ มันหยุดยิ้มไม่ได้ กูเป็นอะไรเนี่ย กูเป็นอะไร ทำไมกูหยุดยิ้มไม่ได้ ไม่เอา ช่วยด้วย โอ้ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ พุ่งชนชัยชนะ ในพรีเมียร์ลีก 3 เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกเลย นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2024 นั่นคือครั้งล่าสุดนะฮะ กุมภาพันธ์ 2024 ที่พลพรรคปีศาจแดงเนี่ย พุ่งเข้าชนแล้ววิ่งเข้าใส่ชัยชนะในพรีเมียร์ลีก 3 เกมติดต่อกัน นับตั้งแต่นั้น โอ้โห ปีกว่าๆนะครับที่เด็กผีเนี่ย ไม่เคยสัมผัสอารมณ์และความรู้สึกที่ทีมรักของตัวเองเนี่ย มีชัยเหนือคู่แข่งอย่างต่อเนื่องเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ นี่ห่างเหินกับ อะไรแบบนี้เนี่ย ปีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญชัยชนะเกมล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มีเหนือผู้มาเยือนอย่างไบรตันซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับว่า นี่คือของแสลงนะนี่คือของแสลงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างรุนแรง เพราะว่า 7 เกมล่าสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแมนยูพลาดท่า ปราชัยต่อทีมนกนางนวลเนี่ย 6 ครั้งชัยชนะเพียงเกมเดียวเกิดขึ้นในเกมสุดท้ายของฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเกมสุดท้ายมันไม่ได้มีความหมายของ มันไม่ได้มีความหมายต่อทั้งสองทีมนี้แล้วนะฮะ เท่านั้นไม่พอไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า แมนยูเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แล้วคาบ้านให้ไบรตันเนี่ย3ฤดูกาลติดต่อกัน กระทั่งเมื่อคืนนี้นะครับ ลูกทีมของรูเบน อโมริมก็สามารถที่จะเอาชัยชนะนะครับนะเอาได้รับชัยชนะเหนือไบรตันได้สำเร็จ หลังจากที่คาบ้านมาถึง3เกมติดต่อกัน <laughs> นี่แหละ เหตุผลสำคัญที่ทำให้เด็กผีอย่างเราเนี่ย <laughs> มันหยุดยิ้มไม่ได้นะ นะก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยรูเบน อโมริมก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะในเกมล่าสุดถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ก่อนในศึกแดงเดือดที่แอนฟิลด์นะครับเกมนั้นรูเบน อโมริมเนี่ยติดตั้งแผนการเล่นให้ลูกทีมนะครับถอยตั้งรับต่ำๆปิดพื้นที่ให้มันแน่นๆนะครับแล้วก็อาศัยการวางบอลยาวสาดบอลไปข้างหน้านะครับข้ามแดนกลางไม่ไปสู้ตรงกลางกับคู่แข่งนะแล้วก็อาศัยการเก็บตกจังหวะ2อาศัยการชิงจังหวะ ในบอล2เอานะฮะซึ่งก็ถือว่า ทำได้ดีทำได้ตามแผนแล้วก็ประสบความสำเร็จควักชัยชนะกลับออกมาจาก ถิ่นของคู่แค้นตลอดชาติได้สำเร็จนะแต่พอมาเล่นในบ้าน เจอกับคู่แข่งที่เอาตรงๆอ่ะแม้ว่าจะแพ้มา3เกมติดต่อกันอ่ะไม่ใช่แม้ว่าจะแพ้คาบ้านมา3ฤดูกาลติดต่อกันแต่เราก็ทราบกันดีแล้วก็เข้าใจกันดีนะครับว่า ไบรตันนะครับไม่ใช่ทีมระดับยักษ์ใหญ่อะไร นะศักยภาพผู้เล่นนะครับมันก็ไม่ได้ว่าเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแต่ว่าเขาเป็นบอลระบบเล่นกันแบบมีทีมเวิร์กนะครับก็เจอบอลแบบเนี้ยน่ากลัวแมนยูนะครับจะไปเล่นเหมือนเกมที่บุกไปเยือนแอนฟิลด์เนี่ยมันก็จะดูกะไรอยู่นะครับก่อนเกมไบรตันอันดับก็ต่ำกว่านะต่ำกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นนะครับแมนยูก็จำเป็นที่จะต้องเน้นเกมรุกมากขึ้นนะครับสิ่งที่ผมเห็นคือแมนยูมีบีบข้างบนบีบสูงนะครับตรงกลางพุ่งเข้าบทบี้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ให้คู่แข่งเนี่ยมีเวลาเคาะบอลมีพื้นที่เคาะบอลมากนักคือเข้า pressing ใส่เร็วนะฮะแล้วก็พยายามที่จะตัดบอลแย่งบอลพอแย่งบอลได้ก็จะจู่โจมแบบสายฟ้าฟาดทันที นี่คือแผนการเล่นนะฮะคร่าวๆนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รูเบน อโมริมเนี่ยติดตั้งเอาไว้ไบรตันเองเขาเป็นบอลระบบนะครับการต่อบอลตามช่องนะบอลเท้าสู่เท้าเนี่ยค่อนข้างแม่นยำอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของไบรตันมาตั้งแต่ ตอนที่มีแกรมพอตเตอร์เป็นกุนซือนะมาเดอแซบี้ก็ยังเล่นแบบนี้กระทั่งกุนซือคนปัจจุบันอย่างฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์นะก็ยังคงเน้นเอกลักษณ์นี้ของไบรตันเอาไว้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไบรตันเนี่ยเขาเป็นบอลที่บิวอัพขึ้นมาเซตนะครับพยายามที่จะเซตบอลขึ้นมาจากในแดนแล้วเขาจะเซตกันลึกๆต่ำๆถามว่าทำไมเขาเซตต่ำๆเห็นไหมฮะเวลาได้บอลเนี่ยเขาจะเซตกันตั้งแต่ขนานเส้นหลังเลยนะได้บอลลูกตั้งเตะจากประตูเขาจะเซตกันต่ำๆหน้าปากประตูเลยนะเขาจะเซตอยู่ตรงนั้นเนี่ยเซตต่ำๆถามว่าทำไม คำตอบคือเขาพยายามจะนะเขาเรียกว่าขุดบ่อล่อปลาใช้คำนี้ละกันเขาพยายามที่จะล่อซื้อให้ผู้เล่นของแมนยูเนี่ยขยับขึ้นมาบีบสูงสูงคือตัวเองเซตให้มันต่ำที่สุดเพื่อที่จะให้แมนยูเนี่ยตามขึ้นมาบีบขึ้นมามึงอยากจะ pressing มึงอยากจะบีบใส่กูใช่ไหมเขาก็ล่อให้แมนยูเนี่ยขึ้นมาสูงสูงเพื่อที่นะครับเวลาแมนยูขึ้นมาสูงหลังกลางหลังมันก็ต้องดันตามเรียกว่าดันขึ้นมาตามทรงรักษาช่องว่างระหว่างแดนเอาไว้เนี่ยมันก็จะทำให้หลังเนี่ยลอยนะฮะขึ้นมาแบบ high line อะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะโจมตีด้วยลูกยาวไปข้างหลังลายไปยังพื้นที่ว่างนะครับที่แมนยูกองหลังแมนยูเนี่ยมันดันขึ้นมาปรากฏว่าเด็กผีนะฮะไม่ได้หลงกลนะครับเราจะสังเกตว่าแมนยูบีบสูงจริงแต่ไม่ได้ไปไล่บอลนะครับถึงในกรอบเขตโทษของผู้มาเยือนแต่อย่างใดเพราะว่าจะรักษา shape ไม่ให้หลังเนี่ยมันดันสูงมากเกินไปแล้วเดี๋ยวโดนและเดี๋ยวมันจะถูกตลบหลังเพราะฉะนั้นเวลาไบรตันเซตบอลแมนยูจะไม่ไล่สูงมากจะพยายามยืนปิดพื้นที่นะยืนประจำตำแหน่งปิดพื้นที่และพอบอลนะฮะลำเลียงขึ้นมาถึงตรงกลางหรือถึงเลยนะครับเลยกรอบเขตโทษของไบรตันขึ้นมาแมนยูถึงจะพุ่งเข้าไปใส่อะไรแบบนั้นก็แค่จ่ายให้เพื่อนใกล้ๆง่ายๆนะฮะก็น้ำหนักขาดโดนตัดได้จากที่ครองบอลบุกอยู่แท้ๆกลายเป็นถูกสวนกลับฉับพลันไอ้ดอกูก็เลยต้องตามนะตามเช็ดขี้ที่เองถ่ายเอาไว้นะฮะด้วยการไปทำฟาวเขาโอ้โหไอ้เหี้ยนะไปทำฟาวเขาโดนใบเหลืองดีนะฮะไม่ได้เจตนาอะไรมากมายไปเสียฟรีคิกอ่ะพูดถึงเรื่อง เสียฟรีคิกนิดนึงนะฮะ ลองไปดูนะครับ จุดที่ทำฟาวกับจุดที่ยิงฟรีคิกเนี่ยแม่งคนละจุด นะจุดทำฟาวเนี่ยแม่งห่างจาก ประตูสักประมาณ30หลา35หลาแต่จุดยิงเนี่ย มันห่างอยู่สักประมาณ ไม่ถึง30หลาเอาประมาณเอาบอกแบบนี้ละกัน คือไม่ตรงจุดว่าแล้วก็ต้อง <laughs> ขอบคุณผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์เจ้าเก่านะครับนะเจ้าเก่าอีกแล้วครับท่านนะเป่าทีไรได้รับคำชื่นชมยกยอสรรเสริญจากแฟนบอลตลอดเลยนะฮะพี่ ผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ครึ่งแรกเนี่ยอามัดเดียโล โดนขวางนะฮะโดนทำฟาวในเขตโทษเห็นแม่งก็ยักไหล่ใส่บอกโอ้ยไม่ฟาวนะฮะอีกจังหวะหนึ่งเอมเบอร์โมนะครับนะจังหวะชิงจังหวะกันแล้วล้มคว่ำลงไปมันก็ควรจะเป่าก่อนนะครับหรือไม่ก็ VAR ก็ควรจะพิจารณานะครับอย่าบอกว่าอยู่นอกกรอบเขตโทษมันเป็นจังหวะก้ำกึ่งมันสามารถที่จะใช้ VAR พิจารณาได้โอ้โหนะก็ นะก็เนี่ยนะเป็นการเป่าแบบเนี้ยเอาพูดตรงนะมึงไปห้ามไก่ดีกว่าไอ้สัตว์ นะครับก็ฟรีคิกไบรตัน อยู่ในระยะที่มันหวังผลได้เป็นจุดอันตราย แล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าแดนนี่เวลเบกเนี่ยอดีต ศิษย์เก่าโรงเรียนลูกกรอกขนองวิทยานะฮะก็ยิงได้ดีมากบางคนบอกโหลัมเมนน่าจะเซฟได้นะฮะผมบอกว่าเซฟป้ามึงนี่ไอ้เหี้ยโอเคแหละมันอาจจะไม่ได้ไกลตัวไม่ได้หนีมือมากแต่นะมันยิงได้มันยิงได้แบบ มันเฉียบคมเด็ดขาดจริงๆคือบอลแม่งพุ่งแล้วฮุกลงมานะครับมันเป็นลูกแบบเนี่ยพุ่งขึ้นไปแล้วมันก็ฮุกลงมามุดเสียบใต้คานลัมเมนเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นแหละมันปัดพุ่งไปสุดตัวแล้วเนี่ยแต่ยังไงเนี่ยมันไม่ถึงจริงๆเพราะบอลแม่งฮุกลงมานะครับบอลแม่งฮุกลงมาแบบมันแบบโดนแค่ปลายนิ้วอ่ะมันไม่ไหวนะครับไม่ได้พลาดอะไรนะครับยืนยันตรงนี้เลยว่าไอ้เจ้าหนู ลาเมงเนี่ยไม่ได้พลาดอะไรนะครับ <laughs> นะก็หลังจากที่ถูกตีไข่แตกโดนไบรตันไล่มาเป็น3-1เท่านั้นแหละนรกมาเยือนทันทีกลายเป็นว่าแมนยูปั่นป่วนเลยนะครับเสียทรงเลยโดนตีไข่แตกแค่นั้นแหละแม่งเสียทรงเลยกลายเป็นผู้มาเยือนเนี่ยที่ขึงเกมนะแล้วก็บุกกระหน่ำอย่างต่อเนื่องอยู่ข้างเดียวซึ่งก็ยังดีนะครับว่าแมนยูอ่ะเล่นเกมรับกันได้ไม่ได้แย่นะไม่ได้เล่นเกมรับแย่เลยไม่ได้มีอะไรผิดพลาดน่าเกลียดคิดง่ายๆไบรตันเขาไม่ได้ประตูแมนยูจากการเล่นแบบ open play เลยสักลูกเดียว2ประตูเนี่ยมาจากลูก set piece หมดเลยนะครับประตูแรกจากฟรีคิกปลิดวิญญาณของเวลเบกแล้วก็ประตูไล่มาเป็น 3-2 เนี่ยมันก็มาจากลูกเตะมุมนะคือแมนยูเนี่ยก็ยังต้องไปแก้ปัญหาเรื่องของการป้องกันลูกตั้งเตะกันต่อไปเห็นไหมพอเสียประตู 3-1 กลายเป็นว่าโมเมนตัมมันเหวี่ยงไปที่ทีมนกนางนวลแล้วเขาก็มาแบบโอ้โหบุกใส่เป็นระลอกไอเด็กผีนะเราก็ดูแล้วก็โยกไปโยกมาตูดร้อนนะฮะดูแล้วมันกระวนกระวายกระสับกระส่ายนั่งไม่ติดพื้นหายใจไม่ทั่วท้องแล้วก็ทำได้ดีมากด้วยนะครับในการบีบนะในการบีบคุมพื้นที่คุมตำแหน่งนะประจำตำแหน่งคุมพื้นที่ ปิดช่องว่างเอาไว้และพอเข้ามาสู่นะฮะเข้ามานะแดน2ปุ๊บก็ค่อยที่จะพุ่งเข้าไปไล่ล่าพุ่งเข้าไปตะปบนะแล้วก็ทำได้ดีคือแย่งบอลได้บ่อยครั้งตรงกลางเนี่ยนะครับแมนยูมีบรูโน่กับกาเซมิโร่ของไบรตันเขามีกาลอสบาเลบากับอายารีหนุ่มกว่าสดกว่าแต่แมนยูนะครับตรงกลางเล่นได้ดีกว่าแย่งบอลได้บ่อยครั้งนะทั้งเอมเบอร์โมทั้งมาเตอุสกุนย่านะครับมีวิงแบ็กอีกสองข้างขึ้นมาช่วยนะครับเนี่ยเราจะสังเกตว่าแมนยูพอตัดบอลได้ดักบอลได้ปุ๊บก็จะจู่โจมนะครับอย่างรวดเร็วทันทีเลยแล้วก็จะหาจังหวะจบทั้ง4ประตูของปีศาจแดงในเกมเมื่อคืนนี้นะครับนะไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า มาจากการเปลี่ยนจังหวะในแดนคู่แข่งหมดเลย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า transition ก็คือคู่แข่งเขากำลังเคาะบอลกันตามช่องกำลังเซตบอลกำลังบิ้วเกมกันขึ้นมา พอแมนยูตัดได้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าไอ้ทรงของคู่แข่งที่เขาบิ้วขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเสียไปแมนยูก็จะฉวยโอกาสนั้นเนี่ยนะครับจู่โจมใส่ทันทีนะก็ทั้ง4ประตูเนี่ยมาจากการตัดบอลได้ในแดนของไบรตันนะครับพอตัดบอลได้ปุ๊บฉวยโอกาส transition เปลี่ยนจังหวะอย่างรวดเร็วนะเป็นเกมรุกแบบสายฟ้าแลบเข้าใส่ตุ้ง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 นะก็นำมาซึ่งประตูนำ 1-0 ประตูนำ 2-0 ตอนแรกเนี่ย45 นาทีก็เข้าใจว่าแมนยูทิ้งห่าง 2-0 แล้วเดี๋ยวครึ่งหลังน่าจะเล่นแบบประคองประคองรักษาสกอร์นะเล่นแบบรักษาสกอร์มากกว่าที่จะไปทำประตูเพิ่มเหมือนเกมที่เอาชนะซันเดอร์แลนด์นะก็ลักษณะน่าจะคล้ายๆกันที่ไหนได้นะครับครึ่งหลังแมนยูก็ไม่ถึงกับเล่นแบบรักษาสกอร์มากก็ยังหาจังหวะตอบโต้เป็นระยะระยะแล้วก็ได้มาอีก1ประตูนะครับตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่แมนยูนำห่าง 3-0 นะเอาตรงๆมันก็น่าจะจบอย่างบริบูรณ์แบบแล้วนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ3-0 โอ้โหรูปเกมก็ดีนะฮะเล่นได้เหนือกว่าในขณะที่ไบรตันเนี่ยโอ้โหอุดมไปด้วยความผิดพลาดจ่ายบอลกันสเปะสปะจากที่เคยแม่นยำเนี่ยกลายเป็นว่าเมื่อคืนนี้ไบรตันก็ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองแล้วก็ถูกแมนยูเนี่ยอัดกระหน่ำไป3ดอกเน้นๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเราจะเห็นว่ารูเบน อโมริมก็รู้สึกผ่อนคลายนะก็ทยอยส่งตัวสำรองนะเป็นการส่งตัวสำรองแบบให้โอกาสเข้าใจใช่ไหมครับเป็นการเปลี่ยนตัวแบบให้โอกาสตัวสำรองยกตัวอย่างง่ายๆจะเห็นภาพชัดเจนก็คือเปลี่ยนพอนำ 3-0 ปุ๊บก็ถอดเอากองหลังอย่างลุคชอเนี่ยออกไปก่อนไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเล่นจนจบเกมก็ได้ให้โอกาสประการหลังดาวรุ่งอย่างไอเดนเฮเว่นดูบ้างอันนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวแบบให้โอกาสเห็นไหมหลังจากที่เปลี่ยนเฮเว่นลงมาอ้าวเฮ้ยวิงแบ็กสองข้างไอ้ดอกูยังไม่ได้ลงนี่ว่าแล้วก็ถอดนะอามัดเดียโลออกแทนที่จะถอดลูกรักนะเขาลืมไปเขาเป็นลูกรักเขาไม่ถอดหรอกเขาก็ไปถอดอามัดเดียโลออกแล้วก็ส่งแพทริกดอกูลงมานะเขาก็มีการสลับโยกตำแหน่งเอา ลูกโลเนี่ยไปอยู่ทางวิงแบ็กขวาก็ให้ดอกูเนี่ยเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับนำห่างอยู่ 3-0 จนกระทั่งดอกูนะหรือไอ้หำนะไอ้หำไอ้สัตว์ไอ้หน้าเหี้ยจ่ายบอลง่ายๆเนี่ยนะ basic basic เลยไม่ใช่ลูกยากไม่ได้โดนบีบไม่ได้ถูกกดดันนะคือเนี่ยคือปัญหาของผู้เล่นบางคนนะครับเนี่ยคือปัญหาผู้เล่นบางคนของปีศาจแดงเนี่ยมันไม่ได้มีความแน่นอนอะไรเลยทั้งที่มันก็ไม่ได้เป็นลูกยากอะไรสักเท่าไหร่จากที่ควรชนะแบบ สบายๆไม่ระบมหัวแม่ตีนนำ 3-0 พอโดนตีไข่แตก 3-1 แล้วมาเป็น 3-2 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยคิดในใจอ้าวไอ้เหี้ยชิบหายแล้วมึงเอ้ยนำ 3-0 อยู่ดีๆนี่ถ้าไม่ได้ 3 แต้มถ้าเอาชัยชนะลงไปยัดลงไปในโถส้วมแล้วกดชักโครกทิ้งเนี่ยแม่งน่าโมโหนะมันไม่ใช่น่าเสียดายนะครับแม่งน่าโมโหเลยแหละแต่ก็ยังดีที่ไบรตันเขาเล่นแบบไม่มีอะไรเสียมันก็เปิดโอกาสให้แมนยูสวนกลับนะครับก็เลยเป็นเอมเบอร์โมเนี่ยที่สามารถปิดกล่องได้เรียกว่าย้ำหัวตะปูนะเอาชนะไบรตันได้อย่างแน่นอนคือ4-2 ในช่วง ที่กำลังจะหมดเวลานะครับก็โอเคก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่พลพรรคปีศาจแดงโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในวงเล็บว่า70นาทีแรกส่วน20นาทีหลังเนี่ยหลังจากที่เปลี่ยนตัวแบบไม่น่าเปลี่ยนเนี่ยคือย่ามใจไปนิดนึงอ่ะพูดแบบนี้แล้วกันคือย่ามใจแต่ก็เข้าใจได้ก็ตอนนั้นมันนำ 3-0 มันก็ย่ามใจนะครับก็คือพอเปลี่ยนตัวผู้เล่นตัวสำรองลงมาเนี่ยตรงนี้ต้องคิดแล้วนะว่าพอลงมาแล้วมันไม่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นอูกาเต้เป็นคอบบี้เมนูหรือแม้แต่อาจารย์ดูโจชัวเซิร์กซี่เราจะเห็นว่าไอ้จังหวะเตะมุมที่เสียประตูเนี่ยเซิร์กซี่ mark คนมงอยู่นะฮะแล้วก็อยู่ดีๆก็จ้องแต่บอลมองแต่บอลก็ประกบห่างเรียบร้อยเลยนะครับแทนที่จะตามติดๆแบบเนื้อประกบเนื้ออะไรแบบนี้นะแต่ก็ยังดีนะครับสุดท้ายนะอาจจะใจหายใจคว่ำอาจจะแบบลุ้นกันโอ้โหเหี้ยเยี่ยวเหนียวเลยแต่สุดท้ายก็สามารถที่จะเอาชนะไบรตันได้สำเร็จนะครับหลังจากที่แพ้คาบ้านมาเนี่ย3ฤดูกาลติดต่อกันพอแมนยูชนะได้3แต้มโอ้โหไม่น่าเชื่อครับเขย่งก้าวกระโดด <laughs> นะเขย่งก้าวกระโดดขึ้นไปอยู่บนอันดับ4ของตารางพรีเมียร์ลีกณขณะนี้ตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเนี่ยแค่3แต้มเท่านั้นเองนะตามหลังแค่3แต้มอันดับ4นี่เขาเรียกว่าพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็ผลต่างประตูได้เสียจากติดลบมาตลอดตั้งแต่เปิดฤดูกาลณปัจจุบันผลต่างประตูได้เสียเป็นบวก1แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด <laughs> โอ้โหนะเมื่อวานเนี่ยนะ <laughs> โอ้โหต่อเวลาทดเจ็บนานเหลือเกินนะโอ้โหยิงเกินช่วงทดเจ็บอีกต่างหากโอ้โหต่อทดเจ็บ7ล่อไป11นะทดเจ็บ3ยิงนาทีที่4ครึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดแซงแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะ <laughs> แซงแล้วแป๊บเดียวเองนะฟุตบอลเนี่ยมันรวดเร็วนะฮะในการพลิกผันเนี่ยนะมันพลิกผัน มันเปลี่ยนแปลงนี่มันรวดเร็วเหลือเกินนะฮะ ล่าสุด แซงแล้ว แซงแล้วแซงเชลซีเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> โอ้เฮียลืมตัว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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรทำไมช่วงนี้มันหยุดยิ้มมันหยุดเริงร่าไม่ได้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโทษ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 